สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ อี พี นี้ชื่อว่า หว่านทั้งน้ำตา เก็บเกี่ยวอย่างยินดีครับ คุณผู้ฟังครับหากเปรียบการหว่านเมล็ดพืช เทียบเท่ากับการหว่านความเชื่อ ก็จะมีฤดูกาลที่ต้องหว่านเมล็ดพืช ในสภาพแวดล้อมที่ไม่พร้อมจะเกิดผลใช่ไหมครับ เราทุกคนก็ต่างมีฤดูกาลในชีวิต มีช่วงเวลาที่ต้องหว่านความเชื่อ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ดูหมดหวัง และไร้วี่แววที่จะเห็นอะไรดีๆงอกเงยขึ้นมา พระวจนะของพระเจ้าในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ข้อห้าถึงข้อหกได้เขียนเอาไว้ว่า ผู้ที่หว่านด้วยน้ำตาจะได้เก็บเกี่ยวด้วยเสียงโห่ร้องยินดี ผู้ที่ร้องไห้ออกไปโดยหอบเมล็ดพืชเพื่อจะหว่าน จะกลับบ้านด้วยเสียงโห่ร้องยินดี โดยหอบฟ่อนข้าวมาด้วย เมื่อเกษตรกรเริ่มต้นด้วยการหอบเมล็ดพืชเพื่อออกไปหว่าน ปลายทางที่พวกเขารอคอยก็อยู่อีกไม่ไกลนะครับ คือความชื่นชมยินดีที่จะได้เก็บเกี่ยวฟ่อนข้าวในเวลาที่เหมาะสม เพื่อจะสร้างรายได้และเลี้ยงปากท้องและครอบครัวของตัวเอง แต่คำถามที่มักจะเกิดขึ้นในความคิดของหลายคนก็คือ เมื่อสถานการณ์ในชีวิตเลวร้าย แล้วเราจะต้องใช้ความเชื่อ มันจะช่วยอะไรได้ไหม มันจะได้อะไรขึ้นมา เนื่องจากภาพที่อยู่ตรงหน้า ดูยากเกินกว่าจะคิดบวกได้ ดูยากเกินไปที่จะหว่านความเชื่อลงไป ทำให้หมดกำลังใจที่จะเข้าไปพึ่งพาในพระเจ้าในที่สุด คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราต้องเผชิญสถานการณ์แบบนี้ ให้เริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อลงไป แม้ในดินที่แห้งแล้ง หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นใจ ให้เราใช้สายตาในฝ่ายวิญญาณ จดจ่อและมองไปที่พระสัญญาแห่งการช่วยกู้ของพระเจ้า ที่กำลังจะมาถึง พระวจนะของพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ดได้เขียนว่า เพราะว่าเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น และในหนังสือโรมบทที่แปดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเขียนไว้ว่า ด้วยว่าใครเล่าจะยังหวังในสิ่งที่เขาเห็น แต่ถ้าเราหวังว่าจะได้สิ่งที่ยังไม่เห็น เราจึงมีความอดทนคอยสิ่งนั้น คุณผู้ฟังครับ ชีวิตของเราในแต่ละวัน เมื่อหว่านความเชื่อลงไปในบางคน หรือบางสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งอนาคตที่ดูเหมือนจะเลวร้าย ให้เรามั่นใจได้เลยครับว่า พระเจ้าจะทรงกระทำให้ทุกสิ่งเกิดผลดีและทวีคูณ แม้จะเป็นเพียงเมล็ดพืชเพียงหยิบมือเดียวของเรา พระเจ้าก็สามารถทำให้กลายเป็นฟ่อนข้าวจำนวนมหาศาลได้ครับ ความเชื่อของเราก็เช่นกัน แม้จะหว่านลงไปเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน แต่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นตามมา อาจจะเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เราแทบจะไม่เชื่อตาตัวเองเลยก็ได้ สุดท้ายนี้อยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังด้วยพระวจนะที่มาจากหนังสือกาลาเทียบทที่หกข้อเก้านะครับ อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร คุณผู้ฟังครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังร้องขอฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวจากพระเจ้า ลองเริ่มต้นจากการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อลงไปในแต่ละวันดีไหมครับ ในผู้คน ในสถานการณ์ ในธุรกิจการงานต่างๆ แต่เชื่อได้เลยครับว่าอีกไม่นาน ช่วงเวลาที่คุณรอคอยก็จะมาถึงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ